หัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจระดับโลกอย่าง Tesla หรือว่า Apple นะคะประสบความสำเร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภคมายาวนานนะคะ สิ่งนั้นก็คือเจตนาในการทำธุรกิจค่ะ ธุรกิจส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ค่ะ มักที่จะทำเพื่อให้ได้กำไรเยอะ มักที่จะทำเพื่อให้ได้ผลประกอบการที่ดีนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทอย่างเช่นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหรือว่าเป็นบริษัทมหาชนเหล่านี้ค่ะ ยิ่งมุ่งเน้นเนาะที่จะแบบทำกำไรให้ได้เยอะๆ เพราะว่าเขาจะต้องคำนึงถึงคนที่อยู่ในองค์กรด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เราเป็นธุรกิจขนาดเล็กล่ะ เราจะใช้วิธีการหรือว่าหัวใจนี้นะคะ ไปทำยังไงให้ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้า อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะว่าเจตนาในการทำธุรกิจค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่อีลอน มัสก์ใช้นะคะ ที่สตีฟ จ็อบส์ใช้ค่ะ เจตนาแบบไหน คุณรู้ไหมคะว่าอีลอน มัสก์อ่ะเขาไม่ได้เคยคิดว่าการที่เขาสร้างเทสลาขึ้นมา สร้างรถไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเขาอยากจะรวยมากขึ้นรวยมากขึ้นรวยมากขึ้น หรือเขาจะทำยังไงให้เขาได้กำไรเยอะๆๆๆๆๆถ้าเขาคิดอย่างนั้นค่ะ วันนี้เขาคงไม่คิดที่จะทำสถานีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาร์จรถไฟรถ EV อะค่ะ ที่เป็นสถานีที่รถยี่ห้ออะไรก็ได้ สามารถเข้ามาชาร์จ เขาทำให้เทสลาชาร์จอย่างเดียวไม่ดีเหรอคะทำไมเขาต้องทำให้ทุกแบรนด์สามารถมาชาร์จได้ เพราะเจตนาในการสร้างรถ EV ของอีลอน มัสก์มันไม่ใช่เพื่อเงินค่ะ แต่เขานึกไปถึงโลกใบนี้ค่ะ เขาอยากที่จะให้รถไฟฟ้าน่ะเป็นรถที่ใครๆก็สร้างได้ค่ะ เขาไม่ได้อยากจะครอบครองตลาด เขาไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตรถไฟฟ้า แต่เขาอยากทำให้นวัตกรรมนี้ค่ะ มันถูกถ่ายทอดออกไป แล้วก็ทำให้บริษัทอะไรเอาไปทำก็จะประหยัดต้นทุน แล้วก็ช่วยให้ราคาของรถไฟฟ้าเนี่ยมันถูกลง เพราะเขารู้ว่าการที่ถ้าหากว่าโลกใบนี้เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น มันดีต่ออะไรคะ มันดีต่อโลก มันดีต่อสิ่งแวดล้อม มันจะลดการใช้พลังงาน มันจะทำให้โลกนี้ดีขึ้น และนี่ก็คือเจตนาของอีลอน มัสก์ค่ะ นี่คือเจตนาในการทำธุรกิจของเขา เขาไม่ได้ทำเพื่อให้ตัวเองรวยอยู่คนเดียว หรือว่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์ค่ะ สตีฟ จ็อบส์ก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่วันนี้เขาอาจจะต่างจากจิมคุกเนอะซึ่งเป็นผู้บริหารคนใหม่ของ Apple สตีฟ จ็อบส์ค่ะ เป็นคนที่สร้างนวัตกรรม เพราะเขาเชื่อว่านวัตกรรมจะเปลี่ยนโลก เขาทำเพื่อให้คนบนโลกใบนี้ ได้ใช้ได้เข้าถึงนวัตกรรมใหม่ๆ นี่คือเจตนาของสตีฟ จ็อบส์ค่ะ แล้วมันก็ทำให้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ท่านทั้งสองคนเนี่ยทั้งอีลอน มัสก์ทั้งสตีฟ จ็อบส์ผลิตออกมาค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผู้คน มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนมีหัวใจอยู่ในนั้น มันทำให้สินค้า ที่ผลิตมาจากเจตนารมณ์ที่ดีอะค่ะ เป็นสินค้าที่สามารถที่จะขายตัวของมันเองได้ แล้วนี่ก็คือกลยุทธ์อย่างหนึ่งด้วยนะคะ ในการทำธุรกิจของ Tesla ค่ะ เขาทำสินค้าหรือ Product ที่สามารถที่จะขายตัวมันเองได้ อย่างที่จอยเคยเล่าไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ว่า Tesla ไม่เคยจ่ายเงินให้กับค่าโฆษณาค่ะ แต่สื่อแทบทุกสื่อบนโลกนี้อยากที่จะมีอีลอน มัสก์ไปอยู่ในหน้าสื่อ เขาไม่ต้องโปรโมตตัวเอง แต่มีคนอยากจะพูดถึงเขา มีคนอยากที่จะโปรโมทเขา เขาได้พื้นที่การตลาดพื้นที่สื่อ โดยไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทหนึ่ง เพราะนี่อีกข้อหนึ่งเลยค่ะ ก็สินค้าของเขามันขายตัวมันเองได้ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เจตนาในการทำธุรกิจของคุณน่ะ คืออะไรคะ ลองพิมพ์มาบอกจอยในคอมเมนต์หน่อยนะคะ อย่างจอยเนี่ยจอยเป็นครูออนไลน์เนอะเจตนาของจอยค่ะ ก็คือจะอยากจะช่วยผู้ประกอบการจะอยากจะช่วยเจ้าของกิจการขนาดเล็กอะ ที่คุณเนี่ยอยากที่จะแบบอยากเติบโต อยากที่จะขยายช่องทาง อยากที่จะมีลูกค้ามากขึ้น อยากจะเข้ามาในออนไลน์ค่ะ แต่คุณไม่รู้วิธีการ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณไม่กล้าทำ คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ไม่คู่ควรพอ มันก็แค่คุณไม่เคยทำค่ะ แต่จอยเนี่ยอยากจะช่วยคุณ เพราะว่าจอยเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะ ซึ่งจะบอกเลยว่าจอยเป็นคนธรรมดามากๆ แต่วันนี้ทำไมเราถึงสามารถสร้างรายได้หลักล้าน จากการอยู่ในออนไลน์ แล้วจอยก็อยากที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่จอยใช้ สิ่งที่จอยเรียน สิ่งที่เป็นประสบการณ์ของจอยค่ะ มาช่วยเหลือคุณ มาช่วยเหลือคนที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็ก จริงๆวันนี้จอยก็มีนักเรียนหลายๆคนนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารฝรั่งเศส เป็นเจ้าของธุรกิจอาหารหรือเป็น dealer ออนไลน์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เป็น dealer รายใหญ่ที่เข้ามาเรียนกับจอยค่ะ แล้วจอยก็เลยคิดว่าเฮ้ย เนี่ยแหละถ้าเราช่วยเขาได้ค่ะ มันจะทำให้เหมือนเราไม่ได้ช่วยแค่เขา แต่เราช่วยคนที่อยู่ในองค์กรเขา ลูกน้องเขา ครอบครัวเขาค่ะ และนี่ก็คือเจตนารมณ์ในการทำธุรกิจในการเป็นครูของจอย วันนี้เจตนารมณ์ของคุณคืออะไรเนาะ ลองเล่าให้จอยฟังบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ